สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้อง ครับ อาจารย์พล อาจารย์วัน มื่อนี้ข่อยคือตื่นแต่เช้าเนี่ย
คือกัน
ข่อยนี่เพราะอันนี้คือตื่นแต่เช้าเนี่ย
นี่ก็บ่เคยตื่นเช้าครับ
โอ้ย
นี่คุณก็เคยตื่นเช้า
สิพากันออกงานแล้วบ่นี่ออกลำแล้วติ
ออกแล้วโอ้ยออกเกี่ยวเปิดอะไรเปิด
อ่าลูกสาว คน โอ้ยแต่ละ มึงนะ คือเป๊ะแต่ ว้านี่นี่คือสีอะไรคะสีน้ำเงินเหรอคะ โอ้ ป้าลูกแต้มข่อยอะ
มันก็งามแหม่
สีอะไรนี่
แต่งหน่อยก็งามอีหลี คนผู้งามคนหุ่นดีมันสวยบักคักเลยเนี่ยแต่งกันไหนก็งาม
ป้าคุณจอนนี่เหรอเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ป้าด
อีหยังนี่
สีแดงนั่นนี่
ป้าด คุณเจ ไว้ เลือดอ่ะ
ตัวไปปะนี่
เดี๋ยวเอาน้ำมาหน่อย เออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยให้พี่มอนก็ได้เดี๋ยวของเกลือแร่มา สองกล่องใหญ่ มีเกลือแร่มาด้วย
อุ้ยเดี๋ยวเต้นมาก่อนบอกเดี๋ยวหน่อยเอาเต้น
มียังไปไปซอยป่ะนี่สีแดงมียังโยกอีกป่ะ
โลตัสเป็นยังไงกันนี่
มาพี่น้อง
อย่านะ น้องพลอยแต่งหน้าตอนนี้ก็ทันนะ
ไอเบียร์ใส่ชุดนี้สวยว่ะ น้อยแสง
ดูแบบอันนี้เนาะ
ดูดิ เบียร์ อีลา มึงมึงเนี่ย มันสวยเนี่ย
ก้อย
โอ้ย ปาดพวกไง ปาด ลุกขึ้นมาแต่งตัวตั้งแต่กี่โมงเนี่ย ฮะ
อีหยัง
ปาด เบียร์ออร่ามากเลยอ่ะจริง ออร่าหลี
เมียนบอกค่ะ
ปาดถั่ว แน่แน่ ลูกสาว นางป้ายเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
ป้าลูกมาแต่งตัวจังม่วงเนี่ย
ตีสี่ค่ะ
ขอบตาดำ <laughs> โอ้เอาสู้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 
พ่อหนูล่ะ
เออ
หนูหนูแต่งตั้งแต่เที่ยงคืน
เออใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมป้าดพี่น้อง ปุ่น <laughs> โอ้ยทีมสีแดง ไป
กูไม่ได้กันได้กีฬานี่
อุ้ยขนลุก อุ้ยตายแล้ว
มันมีเซอร์ไพรส์อยู่ค่ะ นี่คือตัวไพสีแดงเล็กๆค่ะ
โอ้ย
เอาบักอันนั้นเอาไปไป เข้าไปไว้แล้ว
เลิศอ่ะ
แล้วเขาใส่เสื้ออย่างนั้น
ต้นหอมโอ้โหเลิศอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ปลาไก่ ไป
สวัสดีค่ะ สีแดงวันนี้
ต่อ
สีแดงท่านดังหัวมากเลย
อืม <laughs> อ่าอ่า
วิกสี่ชั้น
ป้าพี่น้อง
ติดต่อเข้ามาส่งขี่รถก่อน
พี่ลงยายยิงมาไป ใส่
แก้วแตก เวน
ของคนมีรถอันนี้พร้อม
อืม
แม่ทำไปแม่อุ้ยสวยนี่
เจ้าจับผ่าดีๆเด้อนะผ่าไม่อยู่เขา
ระวังผ่าเขานั่นเด้อระวังผ่าเขาเด้อ
เจ้าบ่ได้ ได้อยู่ในบัตรเด้อบัดนี้ ก็ขี้แห้งแหม
โอ้พี่น้อง
บ้านใดอยู่ ได้ไป
โอ้ สิ่ง
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเนี่ย
ปาด ส่วนสีน้ำเงินเนี่ยจะ
ไกลแหม่
จะเป็นแนวสไตล์แบบว่าร่วมสมัยด้วยเนาะทั้งเก่าทั้งแบบ
แบบเก่าแบบใหม่
โบราณทั้งแบบใหม่แบบร่วมสมัยโอ้ไปเป้ยไปละ
ทุกสีแบบอลังการมากค่ะ ทุกสีแบบอลังการจริงๆ
แบบว่าบางเนี่ย
สีน้ำเงินจะแบบสไตล์ไฮโซหน่อยค่ะ จะเป็นแบบร่วมสมัยสมัยใหม่
ส่งกับเพื่อนให้เป็นแม่ครัวบ่
ทั้งใหม่ทั้งเก่ามีทั้ง บางเนี่ยมีหอดใส่สุดเพชรสุดพลอยโอ้ยบางเนี่ย ชุดชุดแบบมี
หนูก็สวยนะพ่อนี่
มีแบบร่วมสมัยแบบทั้งเก่าทั้งแบบโบราณทั้งปัจจุบันพี่น้อง โอ้ยธีมขนาดอันนี้แค่สองสีแล้วนี่แค่เอาเดินไปนี่
สีชมพูกับสีส้มแห้ง
เห็นแล้วเขามีหอดเมฆวิธีหมอลำซิ่ง
ไปแล้วเหรอ พ่อไปดูแล้วเหรอ
เห็นหมดแล้ว นี่พี่น้องเอา
สีแดง โอ้ยสีปัญญาตุยคือเลิศแถวว่า
พี่น้อง
สีชมพูยังเลย
ว่าในเนี่ยสวยไหม เขาทำเผื่อมาขายเขา
มีพญาสี
พญาสี
อืม นี่พี่น้อง
นี่ แม่เล่านี่แม่
คือแบบ แต่ละทีมโอ้ยแบบ คือแบบ เลิศอ่ะ คือแบบ โอ้ ระวังผ่าเด้อไก่ไก่ระวังผ่านะไก่ พวกเออ ปาด
ถือป้ายไปที่ไรจะว่างสั้นอสมสาว
อ้วนครับพี่น้องเลือดก็ดี
ยังไม่ใช่ดูดีแอมสวยๆเนาะ
ไอ้แต้มมันหุ่นมันได้อ่ะคือมันก็เลยแบบ
เพราะว่าเน้นสวยไหม
ไม่แต้มหุ่นมันได้เนาะมันเลยแบบนั่นเนาะ หุ่นพี่น้องโอ้ย
แดม รอด้วย เดี๋ยว ยังข้างหลังนะ
เอาพี่น้องขนาดนี้แค่แค่สองสีแล้วนี่ เอ้ย
นี่เอาตะวิ่งให้น้อง
พ่อสวัสดีครับพ่อ พ่อสวัสดีครับ โอ้ยเฮาน่ะสิมีบั้งไฟแห่น้ำเนาะ พูดพี่น้องเอา พี่น้องความสุขเล็กๆน้อย
มา
ๆบ่บ่เฮาบ่เฮา พูดครับพี่น้องเอา นี่แค่ออเดิร์ฟนะนี่ อ๋อ <laughs> นี่ครับพี่น้อง นี่แค่ออเดิร์ฟได้พี่น้องนี่ เอาจังได้กะ ให้แรงใจกันพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้สำนี้พี่น้องคลิปหน้าจะพอไหมเนาะ เบิ่งแล้วอย่าลืม
ใจสีแดง พ่อตุ้ยเป็นสปอนเซอร์
เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลินรับเชียร์พี่น้องเนาะเอา กันครับบ๊ายบายสวัสดีครับ